แม่แม่ถ้าเจ้าของหุ่นนี้สเปคพี่บุ๊กเลยแม่
มึงถามเขาก่อนว่าเขามีผัวหรือยัง เออชื่อร้านอะไรลูก
เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่น
เอาแล้วเปียกปูนเหี้ยอะไรมาขายไอ้เนี่ยรู้อ่ะ อ๋อ
เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนะแม่ไม่ใช่โดนัทเมืองไทยนะ
เฮ้ย เหี้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย มึงรีบแดกทำไม
ลูกแม่
ขอโทษ
แม่
ลูกแม่ตะกาไปหน่อยก็ไม่คิดว่าลูกแม่จะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้ซื้อแม่ขอโทษลูก
ห้าร้อยพวกกัน
พวกกันห้าร้อยแล้วไอ้พวกมึงไอ้พวกกับมึง
วันนี้พาแม่และเดอะแก๊งมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน เพราะเพื่อนๆบอกว่าจะได้ตามไปกินข้าวแม่ทุกชาติไป ใช่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานองค์พระปฐมเจดีย์งานใหญ่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมที่มาแล้วได้ทั้งไหว้พระทำบุญแล้วก็อิ่มท้องกันไปด้วย งานโปรดของบ้านเราเลย เพราะว่าของกินเยอะมาก ตั้งใจพาแม่มาทำบุญที่งานองค์พระปฐมเจดีย์แต่ยังไม่ทันได้สร้างบุญลูกๆ แม่ก็พากันสร้างเรื่องซะแล้ว เดินไปเดินมาไปเจอร้านโดนัทร้านชื่อว่าร้านเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโด เดินผ่านร้านพี่เจ้าของร้านก็ดันยื่นให้ชิม เพื่อนๆผมก็เลยชิมเพื่อไม่ให้เสียมารยาทแถมยังบอกว่าถ้าช่วยขายของจะให้กินฟรี งานนี้ครอบครัวเราไม่พลาดอยู่แล้วแต่เพื่อนๆผมก็ดันชวนแม่มาช่วยกันขายด้วย เพื่อของฟรีทำได้ทุกอย่าง งานนี้ถ้าได้ทีมงานครัวบ้านแม่มาช่วยขายรับรองหมดเกลี้ยงแน่ๆเออผมหมายถึงกินหมดเกลี้ยงอะครับ บอกเลยพี่เจ้าของร้านพลาดแล้ว กินไม่พอห่อกลับบ้านด้วย
ทำไมให้น้อยจังวะ
ปกติกล่องเท่าไหร่
กล่องละเจ็ดห้า
แล้วของขายแม่กล่องเท่าไหร่
แม่มาอีกแล้วก็ให้
เปียกปูนมึงก็ให้ชิบหายเลย เอามึงเก็บไป
ส่งแต่ส่งอีกแล้วแม่
ส่งเลยอย่ามาให้ เนี่ยถ้าแม่รีวิวให้เนี่ยจะมีส่วนลดไหม
มีสิ
จากกล่องละเจ็ดสิบห้า
แปดสิบ
เอฟ ซี เนี่ยแม่ขอบคุณลูก
อันนี้เมนูนี้เป็นเมนูอะไรนะ
signature ค่ะ
อ่าเป็นเมนูอะไร
Signature
อ่า
โดนัทญี่ปุ่นค่ะ นุ่มละลายในปาก
ถ้ามาจากคนอื่นเขาขายเจ็ดสิบห้าแต่บอกว่ามาจากแม่เป็น เอฟ ซี แม่เขาขายแปดสิบ
ถ้ากินกับซอสมันจะอร่อยเพิ่มขึ้น
ซอสมีให้เลือกกี่แบบครับ
สามค่ะ ตอนนี้มีฮอกไกโด ช็อกโกแลต แล้วก็นมชมพู
นมชมพูด้วยเหรอมึงไปทำที่ไหนมาวะลูก
เดี๋ยวแม่ลองชิมนะ อันนี้มีห้าห้าชิ้นใช่ไหม
ห้าชิ้นน่ากินอยู่
อืมอร่อยมากเลย แม่อร่อยไหมครับ
อ่า
อร่อยจริง
แม่อร่อยไหมอ่ะ
เดี๋ยวกูเคี้ยวก่อน
ติดคอไหม
อยู่น้ำว่ะ อะไรอ่ะ
นมแม่นมนมนม กินไหม
แบบว่า
เข้มข้นไหม
มันมันเข้มข้นแล้วสดชื่น สดชื่น
อันนี้เป็นนมสดฮอกไกโดสามขวดร้อย
ที่ร้านเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโด ขนมที่เป็น signature ต้องนี่เลย โดนัทญี่ปุ่น หอมอร่อยแถมมี dip ให้เลือกจิ้มอีกด้วย ราคาเริ่มต้นแค่ชิ้นละ สิบสอง บาท นอกจากนี้ยังมีโดปัง โดนัทขนมปังที่แบบอร่อยมาก ชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้ สี่ ชิ้นกล่องละ หนึ่งร้อย บาท และที่เอ็มชอบมากๆเลยก็คือนี่เลย นมสดฮอกไกโด หอมมันอร่อย ราคาก็น่ารัก สามขวดร้อยเอง และทีเด็ดก็ต้องนี่เลย Slurpee นมสดฮอกไกโด เดินงานพระปฐมเจดีย์มาร้อนๆได้ดูดสัก สองสามจึกรับรองสดชื่น
อันเนี้ นมสด
นมสด
อันเนี้ย
อันนี้นมเหี่ยว
ทั้งอันเลยแม่
กินทั้งอันเลย
ได้เลย
ให้จิ้มทั้งอัน เฮ้ยแม่ค้าก็ไม่ธรรมดา
ตอนแรกตอนแรกจะแบ่งชิแบ่งจิ้ม
จะแบ่ง
ไม่ไม่เข้า
มันบอกไม่ต้อง
อ่าจิ้มยังไง
จิ้มเลยแล้วมึงเตี้ยให้น้ำมานิดเดียวจะจิ้มถึงไหมเนี่ย เนี่ยยังลอยตุ๊บป่องตรงนี้เลย
เอาเป็นว่าปีนี้ใครมาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์ก็ฝากร้านเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโดไว้ในอ้อมใจกันด้วยนะคะร้านอยู่ฝั่งถนนต้นสนแต่เจ้าของร้านแอบบอกว่าอยู่ที่เก่าที่เดิมเพราะมาทุกปีลูกค้าเขารู้กันอ๋อลืมบอกงานเขาจัดยาวๆถึงแปดธันวาเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอพาแม่และเพื่อนๆขายขนมโดนัทกันก่อนนะคะได้ข่าวว่ากินของเขาไปเยอะซะด้วยฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าแม่และเดอะแก๊งจะพาไปกินกันที่ไหนอีกสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
แม่ไม่เอาหลอดเหรอแม่
เรื่องกูเดี๋ยวมึงแย่งเด็ก
แม่เลิ้มหมดแล้วเนี่ยแม่แม่เลิ้มหมดแล้ว
มารีวิว
อ่ะ
ลูกกู
เฮ้ยแม่เหงื่อออกเช็ดเช็ดเหนื่อยแม่หน่อยดิแม่เหงื่อออกอ่า
อร่อยมากทุกคนนะลูกถ้าใครผ่านไปผ่านมานะมางานวัดปฐมเจดีย์แวะได้ที่เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโด